ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน วิทยาลัยการอาชีพเบตง สถาบันที่พร้อมฝึกฝนให้เยาวชนทุกคนได้สำเร็จการศึกษาที่มีอนาคต มีงานทำและมีรายได้ระหว่างเรียน การจัดการศึกษาที่มุ่งสู่การมีอาชีพอย่างยั่งยืนนั้น คงสำเร็จไม่ได้ หากขาดการเชื่อมต่อระหว่างสถาบันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและภาคประชาชน
วิทยาลัยการอาชีพเบตงสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนในด้านวิชาชีพ ในระดับ ประโยควิชาชีพหรือที่เราเรียกว่าปวช และประโยควิชาชีพชั้นสูง ที่เราเรียกว่าปวส วิทยาลัยการอาชีพเบตงเป็นวิทยาลัยใต้สุดในสยาม อยู่ติดกับ รัฐเปรักของประเทศมาเลเซีย เพราะฉะนั้นจุดเน้นตรงนี้นะครับเมืองเบตง ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของวิทยาลัยนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยว การจัดการเรียนการสอนนั้นก็จะเน้นในเรื่องของจุดเด่นของวิทยาลัยก็คือในเรื่องของการโรงแรมและการท่องเที่ยว
การมีทักษะทางวิชาการและการทำความรู้จักกับชิ้นส่วนและส่วนประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์ นักศึกษาจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เพื่อการแก้ไขด้วยตนเองเมื่อเกิดปัญหา ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจวิทยาลัยการอาชีพเบตง นักศึกษาที่สนใจเข้าร่วมโครงการ จะใช้เวลาในช่วงเช้าและกลางวันมาทำธุรกิจขายเครื่องดื่ม อาหารว่าง เพื่อฝึกการให้บริการ การทำบัญชี และควบคุมร้านค้า ซึ่งได้รับความสนใจจากนักศึกษาได้เป็นอย่างดี ข้อมูลข่าวสาร ข่าวบริการประชาชนที่เกิดขึ้นในและนอกวิทยาลัย ได้ถูกส่งผ่านถึงประชาชนในพื้นที่ ทางสถานีวิทยุอาชีวะเรดิโอเน็ตเวิร์กที่ตั้งอยู่ในวิทยาลัยแห่งนี้ โดยมีนักศึกษาเป็นผู้ดูแลและดำเนินรายการ การร่วมมือกับชุมชนโดยการช่วยเหลือด้านต่างๆ ทั้งการจัดทำรูปแบบบรรจุภัณฑ์ให้กับกลุ่มแม่บ้านผลิตกาแฟดำโบราณ การช่วยเหลือในด้านวิชาการความรู้ การเลี้ยงไก่เบตง พร้อมการสนับสนุนโรงเรือนอาหารไก่ การสนับสนุนอุปกรณ์สำหรับการทำอิฐบล็อกให้เยาวชน ที่ตำบลยะรม อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติด เหล่านี้ล้วนเป็นการส่งเสริมอาชีพที่มั่นคง ส่งเสริมให้เยาวชนมีงานทำ ภายใต้ความร่วมมือจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลระยม นายมูฮัมหมัดกอเดกาเซง สารวัตรสืบสวนสภ.ระยม พันตำรวจตรีสมหมายมณีจันทร์ พัฒนาชุมชนอำเภอเบตง นายสมชายบัวสองศรี เป็นการยืนยันว่าหากทุกฝ่ายให้ความร่วมมือ ความเข้มแข็งในพื้นที่ก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน วิทยาลัยการอาชีพเบตงได้นำนักศึกษาและบุคลากร เข้าไปจัดทำเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าขนาด 2 กิโลวัตต์ ที่บ้านจาเราะซูซู หมู่บ้านที่ไม่เคยมีไฟฟ้าใช้ ทำให้ชุมชนที่ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีความสุข การให้ความรู้แก่เยาวชนในพื้นที่ก็เป็นภารกิจที่วิทยาลัยการอาชีพเบตงทำมาอย่างต่อเนื่อง และยังคงต้องเดินหน้าการจัดการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเยาวชน และประชาชนในพื้นที่ เพื่อการพัฒนาและถือเป็นการเตรียมพร้อมก่อนเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558